ภาพบรรยากาศของการรับเงินเยียวยา 2,000 บาทนะคะ โดยการเว้นระยะห่างล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ นางนิรุวลแต่งอักษรค่ะ เป็นตัวแทนคุณครูจากโรงเรียนบ้านหน้าขวัดนะคะ จะพามาชมบรรยากาศการรับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 2,000 บาทให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งในวันนี้วันที่ 7 นะคะ เด็กๆก็มารับเงินกันค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเงินเยียวยา 2,000 บาท หรือจะนำเงินเนี้ยไปใช้ในการเยียวยาบรรเทาครอบครัวนะคะ ยังไงได้บ้าง
มันก็ดีใจอะนะ เพราะว่าตอนนี้ลำบากทุกคนเลย คนที่ไม่มีรายได้อะไรเลยหนักหนักมากๆเลย ไอ้นี่ก็ยังดียังพอไปได้ทุนไปได้ข้าวสาร ซื้อกับข้าวให้หลานกิน นะ วันนี้น่าจะได้สักหมูสักโลนึงไข่สักแผงนึงน้ำมัน จวนเจียนเลย <laughs> เขาอยู่ในบ้าน
วันนี้พูดถึงได้ตังค์นี้ก็คือ
ไปจ่ายของแกที่แกกินอยู่
ค่ะคุณแม่ก็จะนำเงินตรงนี้นะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือนำไปเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะคะ เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ อย่างที่2ก็คือนำมาใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลนะครับที่มองเห็นความสำคัญเห็นว่าแม้จะเป็นเงินไม่มาก แต่ว่าก็ ช่วยผู้ปกครองได้พอสมควรนะครับ ก็จะเอาเงินไป ก็เอาไว้เป็นทุนการศึกษาด้วย แล้วก็ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าแบ่งไปเป็น ทุนประกอบอาชีพเพราะช่วงนี้ผู้ปกครองก็ค่อนข้างจะลำบากในการประกอบอาชีพ นะครับเนาะเพราะว่าช่วงโควิดนี้หากินลำบากครับ
เพราะฉะนั้นเงินที่ได้รับจากการที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือนะครับ ท่านสามารถเอาเงินนี้ ไปดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของ ลูก
ค่ะคิดว่ามีประโยชน์มากๆเพราะว่าปกติจะใช้อินเทอร์เน็ตที่มันสะดุด เพราะว่าไม่มันต้องมีงบประมาณจำกัดนะคะแล้ว
จะเก็บไว้ให้เขาเอาที่ว่าส่วนที่จำเป็น ก็คือ จ่ายนู่นนี่นั่นเรื่องของเขาค่ะเหมือนกับถ้าอุปกรณ์อะไรขาดตรงนี้สามารถไปซื้อเติมเต็มมาได้แต่ถ้าเหมือนเราแจกไปแล้วใช่ไหมคะ
มากค่ะ เพราะว่าจะได้ช่วยบรรเทาทุกข์ในช่วงโควิดด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่ค่อยมีงานทำอะค่ะ มันช่วยแบ่งเบาภาระลงไปก็ดีค่ะ ดีมากค่ะ
ไปต่อยอด เรื่องการเรียนนะครับ ระหว่างที่ เราอยู่ในช่วงโควิดนะครับ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็ใช้เงินตัวนี้ในการ เรียนนะครับ อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมมาบ้างนะครับ นอกเหนือจากที่คุณครูแจกจ่ายให้ไปครับ
ก็ดีนะคะ เหมือนว่า ช่วงนี้ก็ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะด้วยสถานการณ์โควิดก็เหมือนถ้า บางครอบครัวเขาก็ อาจจะแบบอยู่ในฐานะที่โอเค แต่บางครอบครัวเขาก็ไม่เหมือนไม่ได้มีลำบากตกงานอะไรแบบเนี้ยก็ได้เงินเยียวยาตรงนี้ถึงมันจะไม่มากแต่ก็ พอได้ใช้จ่าย
จะซื้ออุปกรณ์ไปเสริมให้ลูกที่บ้าน นอกเหนือจากที่คุณครูแจกไป ส่วนที่ขาดก็ให้ลูก อย่างหนึ่งก็ใช้แบบประหยัดไปก่อน ได้สอนลูกที่บ้านช่วงโควิดกว่าจะมีจะเปิด
ผู้ปกครองจะนำเงิน 2,000 นี้ไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
เก็บไว้ก่อนค่ะ พอเผื่อว่ามีธุระอะไรจำเป็นไปใช้กับลูกค่อยเอามาใช้
แล้วมีความรู้สึกยังไงที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือเงิน 2,000 นี้มาให้กับผู้ปกครอง
ก็ดีใจอยู่ค่ะ เพราะว่าอย่างถึงไม่ได้มากก็ได้ นิดๆหน่อยๆก็พอได้ แบ่งเบาภาระ ได้
คือตอนนี้ได้รับเงินเยียวยาไปทั้งสองคนจำนวนเป็นเงิน 4,000 บาทนะคะ ผู้ปกครองรู้สึกยังไงกับเงินจำนวนนี้คะที่ได้รับไป
รู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจที่รัฐบาล เล็งเห็นถึงการศึกษาของเด็ก
แล้วก็มีความรู้สึกยังไงที่รัฐบาลมอบเงินให้กับเราและก็ฝากถึงรัฐบาลค่ะ
ก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ เยียวยาให้กับผู้ปกครอง
รู้สึกดีใจมากค่ะ
และผู้ปกครองจะนำเงินส่วนนี้ไป ใช้ยังไงบ้างคะ
ก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์
มีความรู้สึก ดีใจค่ะที่ได้รับเงิน 2,000 เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ซื้ออุปกรณ์ให้ลูก อุปกรณ์เสริมการเรียนให้ลูกแล้วก็ จะได้ใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
อย่างเช่นพวกดินสอพวกสี ให้กับน้องแล้วก็อาจจะเป็นค่าขนมเวลาเขาเรียนออนไลน์ค่ะ
ช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
คือใช้จ่ายทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ อยากฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมคะ
ก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ช่วยบรรเทา การใช้จ่ายของนักเรียนนะคะ
ก็ดีค่ะ แต่ถ้ามีอีกก็ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณรัฐบาลมากนะคะสำหรับเงิน 2,000 บาทเนี่ยค่ะช่วยผู้ปกครองเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาของจะขอบซื้อจะบายเสียค่ะ จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
โครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเงินส่วนตรงนี้ค่ะได้เอามาช่วยเหลือครอบครัวได้ยามที่เราไม่มีรายได้อะไรอะค่ะอะไรได้ดีมากค่ะก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลและขอขอบคุณ
ใจค่ะด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจที่รัฐบาลได้ช่วย จะได้เอาไปให้เด็กๆได้
ก็จะเอาไปเกี่ยวกับใช้จ่ายเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็บางอย่างไอ้ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ให้ลูกค่ะเพื่อใช้จ่ายในครั้งต่อไป
ใช้ไป เน็ตให้ลูกแล้วก็จะไปซื้อ อุปกรณ์เป็น เนี่ยการเกษตรมาให้ลูกทำเพาะปลูก จะใช้ในครัวเรือนค่ะ แล้วก็เอาถ้าเหลือจากใช้ในครัวเรือนแล้วจะเอาไปขาย เอามาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้น้องนะคะเผื่อที่น้องจะได้ มีโอกาสเอาไปซื้ออะไรเกี่ยวกับการเรียนเพิ่มเติมขึ้นมาให้น้องได้เก่งขึ้นมานี่ค่ะ
ก็มากอะค่ะ จากที่ไม่มีรายได้ เพราะว่างานก็ได้ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างก็ได้ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน ช่วยของเด็กได้อะค่ะ
อยากทราบความรู้สึกของผู้ปกครองที่ได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทในครั้งนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ให้ความสำคัญให้แก่กับนักเรียนและผู้ปกครองในช่วงวิกฤตโควิด-19 นี้นะคะ
ให้มีโครงการนี้ต่อเนื่องต่อการศึกษานะ ในช่วงโควิดนี้ ดีมากได้ช่วยว่าผู้ปกครองก็ได้ ลดต้นทุนมามากได้จ่ายได้ต้องพันนั่นคือคุ้มค่ามาก สำหรับผู้ปกครองแต่ก็ให้โครงการนี้ต่อเนื่องไปตลอด
ก็ดีนะคะที่รัฐบาลช่วยมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า ก็เดือดร้อนกันมากทำอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีค่ะ
เอาไปใช้ในครอบครัวค่ะ แล้วก็เอาไปเติมออนไลน์ให้ลูกเรียนหนังสือด้วยค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองมีอะไรอยากจะฝากถึงรัฐบาลไหมคะ
ขอบคุณรัฐบาลมากค่ะที่ช่วย เงินเยียวยาสำหรับพวกนักเรียน และ เอาไปใช้ในครอบครัว
ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะขาดความพร้อมตรงนี้ เพราะฉะนั้นมาตรการทั้งหลายที่พยายามผลักลงมาให้กับ ทางโรงเรียนและกระจายเข้าสู่ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเม็ดเงินตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบครับภาวะเศรษฐกิจที่มัน ค่อนข้างจะล่ายากลำบากทุกอย่าง เริ่มตันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ เม็ดเงินต่างๆเหล่านี้ที่ลงมาช่วยส่วนของผู้ปกครอง จะเข้าไปช่วยในการเติมเต็มสำหรับการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
เพราะว่าอีกนานครับ
ขอบพระคุณค่ะรัฐบาลที่ช่วยเหลือเงินในส่วนนี้ก็ได้แบ่งเบาภาระของในครัวเรือนได้เยอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ